ป้องปายคลิปนี้กับสิพาพี่พาน้องมาออกกำลังกายในครัวนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ หลังจากที่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำหรือว่า อ่าทำภารกิจแม่บ้านแม่เรือนเรียบร้อยแล้วก็ได้เนาะพี่น้องนะคะ มาออกกำลังกายกันจักหน่อยนะคะ ทุกคนยืดเหยียดกันจักหน่อยประมาณสัก อ่า สิบนาทีหรือจังใดก็แล้ว ประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะ ยืดเหยียดจักหน่อยนะคะ ในครัว ของเรานะคะทุกคน ท่านี้ก็เป็นท่าประจำของสาวเดือนจักหน่อยนะคะ ช่วงนี้สิเบิ่งว่าสาวเดือนคล้ายๆมีเนื้อมีหนังขึ้นจักหน่อย น้ำหนักขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนดีใจแฮง น้ำหนักขึ้นสาวเดือนก็ได้ดีใจขนาดเลยนะคะ ทุกคนนะอ่า สาวเดือนดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ อ่าเพิ่มน้ำหนักโตขึ้น นะคะ ยาวไปจักหน่อยนะคะท่านี้ ท่านี้ก็จะได้ช่วงบริเวณหน้า ท้องหน้าเอิกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะบริหาร นะคะ แบบเบาๆไปก่อนนะคะทุกคน บริหารหน้าท้อง ไปเลยนะคะ ทีนี้ก็มาท่านี้ ท่าวิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาท่าวิ่งก่อนทุกคนค่ะ แม่บ้านเรามาออกกำลังกายในครัวแบบจวดๆไปเลยนะคะ อ่าอยู่กับที่ทุกคนนะ ออกกำลังออกกำลังกายเบาๆอยู่กับที่พี่น้องนะคะ แบบเบาๆของแม่บงแม่บ้านก็เบาไปนะคะ ทุกคนค่ะ แม่บ้านอย่างเรานะคะ อ่า ไปทุกคนจวด เพื่อสุขภาพนะคะ ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ทุกคน อ่าขยับเขยื้อนร่างกายจักหน่อย อ่ากลับหน้ากลับหลังแล่นกลับหน้ากลับหลังจักหน่อยนะคะ ทุกคนนะ อ่า เดินหน้าถอยหลัง จักหน่อยนะคะ เดินหน้าถอยหลังสักหน่อยเพื่อสุขภาพ นะคะ โอ้ พื้นที่หน่อย พื้นที่เฮาหน่อยพี่น้อง เออ ในครัว เออ ตามตู้จักหน่อยนะคะสาวเดือน นะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะทุกคน นะ อ่า แบบนี้ก็ได้ทุกคนค่ะ ใส่เอว ใส่เอว ใส่เอวนะคะ เน้นแอวจักหน่อยเด้อพี่น้อง นะคะ เน้นแอวสักหน่อย เพราะว่าปวดหลังนะคะ ทุกคนปวดหลัง ปวดหลังปวดแอวสาวเดือนบางทีนะ อยากเน้นแอวจักหน่อย เวลานั่งดนๆจักหน่อย มันก็สิปวดหลังนะคะ ทุกคนนะ นั่นนะคะ ท่านี้ก็แอวลั่นปัดลั่นปัดเลยทุกคนนะ รู้สึกว่าผ่อนคลายดีนะคะ ท่านี้นะ อ่า ท่าบิด ท่าบิดพี่น้อง ออกกำลังกายแบบเบาๆนะคะ พูดนะ เสียงกระดูก เสียงเส้นเอ็นลั่นปัดเลยทุกคน อ่า รู้สึกว่าโล่งนะคะ รู้สึกว่าโล่งขึ้นหลาย ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นดีใจแห้งคนค่ะ สาวเดือน เพราะว่านอนหลับพักผ่อนได้ ได้เต็มที่จักหน่อยน้ำหนักขึ้นเองนะคะ ทุกคนนะกิน อ่า อาหาร อ่า กินอาหารตามเวลา สามเวลา นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแค่นี้น้ำหนักเขาก็ขึ้นนะคะทุกคน ท่าวิ่งกลับมาท่าวิ่ง ท่านี้นะคะ ท่าชกได้เด้อพี่น้อง ท่าชกมวยนะคะ ชกไปข้างหน้านี่ก็ได้นะคะ ยืดเส้นยืดสายมองกล้ามเนื้อแขนจักหน่อยนะคะ แต่ว่าสาวเดือนมักท่าวิ่งนะคะ ท่าวิ่งมันจะได้ทุกส่วนอยู่นะคะ ทุกส่วนของร่างกายอยู่นะคะ อ่า โดยเฉพาะนี่นะคะ แขนขาแอวนะคะ ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ท่านี้ อ่านะคะ มาท่านี้ทุกคน มาซ้ำท่านี้ก่อนนะคะ ซ้ำหน้าท้องจังหน่อยก่อน นะคะ ทีนี้ก็มาท่านี้เด้อพี่น้อง ท่าแกว่งแขน นะคะทุกคน แอน แอนหน้าเอิกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะคะ คือว่าหน้าท้องเขาตรงตรงนี้มันจะได้ยืดเหยียดจักหน่อย นะคะ แบบสุดๆจักหน่อย หน้าท้องตรงนี้มันก็จะได้ยืดเหยียด อ่า นะคะ เมื่อยอยู่พี่น้องเมื่อยอยู่กะ อดจักหน่อย อดเอานะคะทุกคนอดทนจักหน่อยเพื่อสุขภาพ ตอนช่วงงานน้ำหนักสาวเดือนขึ้นนี่รู้สึกว่าออกกำลังกายอยากเมื่อยจักหน่อย นะเพราะว่าน้ำหนักโตขึ้นนะคะทุกคน อ่า ค่อยๆเฮ็ดไปนะคะ มาท่านี้ทุกคน มันก็จะได้ช่วงนี้นะคะทุกคนกระชับช่วงแอว นะคะ สองสาม สี่ห้า หกนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะทุกคน <sighs> รู้สึกว่าเมื่อยจักหน่อยนะคะ ทีนี้ก็สิมาท่า ท่านี้เลยนะคะ อ่าจักหน่อยนะคะ ท่าสะบัดแอว ไปตามแรงเหวี่ยงแขนนะคะ ท่าสะบัดเอวนะคะทุกคน อ่า ยืนอยู่กับที่นะคะ แรงเหวี่ยงแขนนะคะทุกคนค่อยๆไป นะสาวเดือนแบบเบาๆนะคะทุกคน ร่างกายจะเคลื่อนไหวช้าเพราะว่า น้ำหนักโตขึ้นจักหน่อยนะคะทุกคนนะ นะคะ เมื่อยอยู่เลยท่านี่ เมื่อยทุกคน รู้สึกว่าเมื่อยอยู่ รู้สึกว่าเหนื่อยอยู่นะคะ มากลับมาท่าเก่า ท่าวิ่ง ท่าวิ่งนี่คือท่าผ่อนคลายแล้วนะคะทุกคน ท่าผ่อนคลาย อ่า โล่งจักหน่อย เพราะว่าเราได้ยืดเหยียดเบิดทุกส่วนนะคะ ทุกคนค่ะ เอาสักสิบนาทีก็พอเด้อพี่น้องเด้อนะคะ สิบนาทีก็พอนะคะ มาท่านี้ทุกคน อ่ะนะคะทุกคน เอาวันนี้สาวเดือนลาพี่และน้องไปก่อนออกกำลังกายสิบนาทีก็พอดีแล้วนะคะทุกคน แบบเบาๆยืดเหยียดแบบเบาๆเด้อพี่น้องนะคะ ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ